สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New New Eat Food นะคะ คลิปนี้ค่ะก็จะมาชวนทำทาร์ตไข่ฮ่องกงนะคะ สูตรนี้ทำง่ายๆนะคะ ส่วนผสมคือน้อยมากเลยค่ะ อันนี้นะคะเรามาตัดให้ดูกันเลยค่ะว่าตัวทาร์ตนี้เป็นแบบไหนค่ะ ใช้มีดกดตัดไปแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เนื้อทาร์ตตัวนี้นะคะ ก็จะคล้ายๆไข่ตุ๋นเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นค่ะเราไปเตรียมส่วนผสมกันได้เลยค่ะ เตรียมส่วนผสมให้พร้อมแล้วเรามาลงมือทำกันได้เลยค่ะ เราเตรียมไข่ไก่เบอร์2ค่ะจำนวน3ฟอง ตอกลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ หลังจากตอกไข่เสร็จเรียบร้อยแบบนี้เราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ 5 ช้อนโต๊ะหรือ 75 กรัมค่ะ แล้วก็ทำการตีไข่และน้ำตาลให้เขาพอเขาเข้ากันเล็กน้อยค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะใส่นมข้นจืดค่ะ 3 ช้อนโต๊ะหรือ 45 กรัมค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ใครไม่ใส่นมข้นจืดก็จะเป็นนมสดก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ 9 ช้อนโต๊ะหรือ 180 กรัมค่ะ เทใส่ลงไปแล้วก็ทำการคนคนคนส่วนผสมนะคะ ให้เขาเข้ากันค่ะ คนแป๊บเดียวเขาก็เข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ พอได้แบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการกรอง1รอบนะคะ เพื่อตัวเนื้อทาร์ตเขาจะได้เนียนๆค่ะ พอกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเตรียมทาร์ตสำเร็จรูปนะคะ ตัวนี้เป็นทาร์ตหวานนะคะ ประมาณ 20 ถ้วยหรือ 25 ถ้วยก็ได้ค่ะ ก็เทเนื้อไข่ลงไปได้เลยค่ะ เราเทจนเต็มถ้วยได้เลยนะคะ ตัวทาร์ตสำเร็จรูปนะคะ เขามีขายนะคะ ที่บิ๊กซีและก็แมคโครนะคะ ที่เราอันนี้เราซื้อมาจากแมคโครค่ะ หยอดหยอดไปแบบนี้เลยค่ะหนึ่งสูตรทำได้ประมาณ 20-25 ชิ้นนะคะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราไปวอร์มเตาอบค่ะ วอร์มเตาอบไว้ 15 นาทีก่อนนำเข้าอบนะคะ แล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะ อุณหภูมิที่ใช้ก็คือ 170 องศา ใช้เวลาในการอบก็คือ 22 นาทีค่ะ นี่เราก็จะเอาเข้าเตาอบไปแบบนี้เลยค่ะ หลังจากเอาเข้าเตาอบแล้วก็ทำการอบได้เลยค่ะ ถ้าใครมีหม้ออบลมร้อนก็สามารถทำได้นะคะ อุณหภูมิก็ใช้ประมาณนี้ค่ะ หม้อทอดก็อุณหภูมิก็คือใช้ประมาณนี้ได้เลยค่ะ ถ้าหม้อทอดไฟแรงก็อาจจะลดไฟลงได้ค่ะ อันนี้พอครบเวลานะคะ เราก็จะได้หน้าตาทาร์ตไข่ฮ่องกงประมาณนี้เลยค่ะ หน้าตาเขาก็จะแบบนี้นะคะ ดูความเนียนเงาเขาค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ และนี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทาร์ตไข่ฮ่องกงทาร์ตสูตรนี้ทำง่ายๆส่วนผสมน้อยด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ